ค่าเบี้ยประกันสุขภาพที่โดนเพิ่มแบบงงเนี่ยมาดูสัญญาข้อที่ 2 นี้เลยครับ เพราะกฎหมายเนี่ยอนุญาตให้ประกันสามารถเพิ่มเบี้ยได้อยู่แล้วครับ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะเพิ่มนะครับ มันก็มีเงื่อนไขอยู่ และนี่ก็คือสัญญาจริงที่ผมเอามาอ่านให้ฟังนะครับเขาบอกว่าบริษัทอาจปรับเพิ่มเบี้ยประกันภัยได้ข้อที่1นะครับคืออายุและขั้นอาชีพของแต่ละบุคคล อันนี้เป็นเงื่อนไขทั่วไปที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าข้อที่2นี่แหละที่สำคัญ ข้อที่ 2 เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่สูงขึ้น หรือจากประสบการณ์การจ่ายสินไหมทดแทน โดยรวมของ portfolio ของสัญญาเพิ่มเติมนี้ โดยบริษัทจะแจ้งให้ผู้เอาประกันภัยทราบก่อน ความหมายของเขาก็คือถ้าเกิดมีการเคลมเยอะเกินจำนวนเงินในพอร์ตเนี่ยเขาก็จะมีการเพิ่มเบี้ยของเราในปีถัดไปครับ ซึ่งสัญญาเนี่ยที่ผมอ่านให้ฟังเป็นสัญญาหลัง New Health Standard นะครับ ก่อนหน้านี้ใครที่เป็น Old Health เนี่ยก็จะเป็นคนละแบบครับ เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ปรับมา New Health Standard เนี่ยรีบปรับนะครับ สรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับ การเพิ่มเบี้ยประกันสามารถทำได้ ถ้าอัตราการเคลมเนี่ยมันเกินมูลค่าพอร์ตของประกันบริษัทนั้นๆ ดังนั้นเนี่ยมันเลยส่งผลต่อการเลือกบริษัทประกันที่เราทำประกันด้วยครับว่าในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะปรับเพิ่มเบี้ยมากหรือน้อยมากแค่ไหน นอกจากการเลือกบริษัทที่ดีเพื่อความมั่นคงของทุกๆคนเอง ก็คือการเลือกตัวแทนที่ดีด้วยนี่แหละครับ